สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแล้วนะคะค่ะเรียบร้อยดีค่ะจัดระบบได้เยี่ยมชื่นชมชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะค่ะไปเราไปเลย ดำเนินการรับกล้าไม้กันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะค่ะวันนี้คุณครู จะมารับกล้าไม้ที่นี่นะคะเพราะเราได้ทำการจองไว้คิววันนี้เป็นคิวของเราค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยมาที่นี่เพื่อมารับกล้าแล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศด้วยนะคะว่าการรับกล้าไม้ของจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น เป็นอย่างไรสะดวกสบายแค่ไหนค่ะงั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะไป ทำ ตามขั้นตอนนะคะว่าขั้นตอนแรกที่นี่เขาทำอย่างไรกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะที่สำนักงานค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็พร้อมรับกล้าไม้แล้วนะคะกล้าไม้ที่เรามารับเราก็ขอได้ตามสิทธิ์ที่เรามาขอนะคะบางอย่างที่ไม่มีเราก็ปรับเป็นอย่างอื่นนะคะค่ะตอนนี้พร้อมไปรับกล้าไม้แล้วนะคะค่ะจุดที่หนึ่งก่อนแล้วเราเมื่อเราได้คิวที่จะรับกล้าเราก็ เข้ามาในจุดนี้นะคะซึ่งเป็นจุดรับกล้าที่เจ้าหน้าที่เขาจะ ทำตามใบที่เราส่งมาว่าเราต้องการไม้อะไรนะคะตอนนี้ เราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ พอดีเราก็มาเจอหน่วยงานหน่วยหนึ่งนะคะเป็นของทหารนะคะ ค่ะ ด้านหลังของคุณครูก็มีมากนะคะเป็นแสนๆต้นนะคะ หลายสิบชนิดแต่ตอนนี้ก็ เป็นบางต้นที่ยังเล็กอยู่นะคะเราจะต้องเอาไปอนุบาลเองค่ะด้านหลังคุณครูนะคะ ตอนนี้ก็ จะมีผู้มารอรับ ตามคิวที่กำหนดนะคะ ก็ทยอยกันมานะคะค่ะตอนนี้คุณครูก็มาคอยคิวเช่นกันนะคะเพื่อจะรอรับกล้าไม้ค่ะ อยู่ในการบริหารจัดการของผู้ของเจ้าหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตามระบบคิวเพื่อจะได้สะดวกกันทุกๆฝ่ายนะคะเพราะเนี่ยค่ะต้นกล้า ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะกำลังเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการการแจกกล้าแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาบัตรคิวของเรานะคะ เข้าคิว แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัด จำนวนกล้าที่เราได้รับนะคะ ให้พวกเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเข้าไปยุ่ง เจ้าหน้าที่เขาจัดให้เสร็จเลยนะคะ เพียงแต่เราเอารถเข้ามานะคะ เอารถเข้ามา มาจอดแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะลงแล้วเราก็ช่วยกันเรียงนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทยอยกันเข้ามานะคะ ในสถานีเพาะกล้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ รถของเราพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้คิวของเราแล้วนะคะ รถมาจอดอยู่ตรงนี้ละกำลังคอยเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่าเราต้องทำตามระบบคิวนะคะ ค่ะ เจ้าหน้าที่ดีมากเลย ก็ตอนนี้คุณครูมาถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งกว่าจะทำเรื่องทำอะไรต่ออะไรเรียบร้อยมาลงตรงแปลงนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเวลากี่โมงแล้วคะตอนนี้ เก้าโมง ประมาณเก้าโมงเศษค่ะ ค่ะ ตอนนี้รถเราได้คิวแล้วนะคะ ค่ะ อืม ชุดแรก
เท่าไหร่นะ หกร้อยทั้งหมด ยอดรวมหกร้อย
เจ้าหน้าที่เขาเรียงเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดให้พวกเราเรียงเองนี่ก็คงจะ <laughs> คงไม่รอดนะคะ ชุดแรกอันนี้เป็น เป็นอะไรนะคะ สักทอง สักทองค่ะ ของเราสองแปลงนะคะ ก็เลยเราได้หกสิบต้น เจ้าหน้าที่เขาทำเสร็จเลย เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่สังเกตการณ์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ ค่ะ เจ้าหน้าที่บ๊ายบายกันค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ ยืนเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เขาจัด พันธุ์ที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้ไปอยู่ในรถแล้วสองชนิดแล้วนะคะ เหลืออีกแปดชนิด เพราะเราขอไว้ทั้งหมดสิบชนิดนะคะค่ะ นี่ก็ของเรานะคะ กำลังทยอย ทยอยขึ้นรถนะคะ เจ้าหน้าที่ ค่ะ สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแล้วนะคะ ค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ จัดระบบได้เยี่ยม ชื่นชม ชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะ